วันนี้ผมจะมารีดน้ำจากอกไก่ต้มนะครับ จากเครื่องคั้นน้ำผักผลไม้แยกกากสกัดเย็นครับ จาก Juicer Club นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งท่านทานอกไก่ปั่นนะครับ แล้วท่านประสบปัญหาคือเวลาต้มแล้วเนี่ยต้องเอามือบีบน้ำในอกไก่เพื่อลดความคาวนะครับ วันนี้ ผมก็เลยลองไปซื้อไก่มานะครับ เป็นอกไก่ที่เขาลอกหนังออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ อันนี้ปริมาณก็คือครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำตามสูตรที่เขาต้มอกไก่ปั่นทานกันนะครับนำอกไก่นะครับ มาล้างทำความสะอาด สัก สองสามรอบก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาไก่เนี่ยฮะ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ ชิ้นประมาณนี้ครับ อันนี้อกไก่ที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มไก่กันครับสำหรับในน้ำต้มไก่เราก็ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำส้มสายชูนะฮะ ก็รอน้ำจนเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไก่ลงไป ถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ เราก็ต้องช้อนฟองที่มัน ลอยอยู่ข้างบนออกนะครับ ฟองนี้เขาเรียกว่าอาจจะเป็นฟองพวกคาวของไก่ที่มันออกมาจากเนื้อนะครับ เราก็มาเทน้ำที่ต้มไก่ออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไก่เนี่ยฮะ มาน็อกน้ำแข็งเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาฉีกไก่ครับ หรือว่าจะใช้วิธีบี้ก็ได้นะครับ บี้ให้แหลกๆนะครับ หลังจากที่เราฉีกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาไปล้างน้ำอีกสักสองสามรอบนะครับ เพื่อให้ความคาวของไก่เนี่ยลดลงนะครับ คืออันนี้จะเห็นได้ว่าเนื้อไก่เนี่ย มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ หลายๆคนที่ทำไก่ปั่นนี่ อยากบีบน้ำออกให้มากที่สุดนะเพื่อจะได้ลดความคาวได้มากที่สุดสำหรับท่านที่มีเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นนะครับ อย่างยี่ห้อ Oscar DA หนึ่งพันสองร้อยเนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ เราลองมาประยุกต์ใช้กันนะครับ บีบเอาน้ำจากเนื้ออกไก่ออกมานะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับเขาจะมีหัวบดนะฮะหัวบดคือหัวที่ไม่มีรูก็เอาไว้บดอกไก่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่คราวนี้เราต้องการบีบเอาน้ำในอกไก่ออกมา เราต้องใช้หัวกรองนะฮะที่มีรูอย่างนี้นะครับ สำหรับหัวปรับแรงดันกานะครับ เราตั้งไว้ที่เบอร์กลางๆก่อนนะครับ สักประมาณเบอร์สามพอนะครับ เราก็มาเริ่ม บีบเอาน้ำจากอกไก่ออกมาได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่ใช้ช้อนเนี่ยฮะ ควรที่จะใช้ช้อนที่มีขนาดใหญ่กว่าช่องใส่ผักผลไม้นะครับ เพราะถ้าเผื่อเกิดอุบัติเหตุช้อนตกลงไป จะทำให้เครื่องเราเสียหายได้นะครับ เราก็ค่อยๆตักเนี่ยครับ อกไก่เนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยครับ บีบโหน้ำอกไก่ออกมาเหมือนสีคล้ายน้ำนมเลยนะครับ กากที่ออกมานี่ อันนี้ผมต้องเรียนว่า เป็นผุยผงครับ แห้งสนิทนะครับ บีบยังไงก็ไม่มีน้ำออกนะครับ ไปปั่นอีกนิดเดียวนี่ทานได้เลยนะครับ อกไก่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ครึ่งกิโลนี่แป๊บเดียวครับ หลังจากที่เราใส่ อกไก่ช้อนสุดท้ายไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เปิดเครื่องทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ อาจจะปรับหัวปรับแรงดันตรงนี้มาอยู่ที่สักเบอร์หนึ่งก็ได้ฮะหรือว่าจะถอดออกมาเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาระบายกาก เนื้ออกไก่ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยออกมาได้มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของเนื้ออกไก่นะครับ ที่โดนรีดเอาน้ำออกมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ไม่หลงเหลือน้ำอยู่เลยนะครับ ส่วน อันนี้ก็คือ น้ำอกไก่ที่โดนรีดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำอกไก่เนี่ยนะครับ ไปปั่นด้วยเครื่องปั่นสุญญากาศ อาจจะใส่ส่วนผสมของน้ำผักผลไม้สกัดเย็นหรือว่า กล้วยน้ำว้าลงไปสักลูกนะครับ เดี๋ยวลองมาลองดูกันครับ ผมก็จะนำอกไก่ปั่นเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น อันนี้เป็นเครื่องปั่นระบบสุญญากาศนะครับ สุญญากาศก็คือเขาจะดูดอากาศออกก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยปั่น ก็ทำให้เกิดออกซิเดชันในวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปเนี่ยน้อยลงมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองดูสักเท่านี้ก่อนนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย เอ่อผมจะใส่ กล้วยน้ำว้าลงไปสักลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ บิสักสามส่วนแล้วใส่ลงไป เทคนิคในการใช้เครื่องปั่นเนี่ยครับ เราจะใส่ชิ้นใหญ่ๆฮะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเครื่องปั่นก็จะทำงานได้ดีมากนะครับ ส่วนผมเนี่ย ผมดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นน้ำผักผลไม้สกัดเย็นเนี่ยนะครับ ผมใส่สักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวลองมาปั่นทานดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นฝาครอบนะครับ ทั้งเก็บเสียงแล้วก็ ทำสูญญากาศในโถปั่นนะครับ กดให้เครื่องทำงานเลยครับ อันนี้เขาก็จะดูดอากาศข้างในเนี่ยนะครับ ออกไปแล้วเดี๋ยวเขาจะปั่นโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ได้อกไก่ปั่นผสมน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะครับ เนื่องจากในโถปั่นเนี่ยครับเขาเป็นระบบสูญญากาศนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเปิดฝาได้นะจะแน่นมากเลยนะครับ เราต้องปลดวาล์วสูญญากาศตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ หมุนแล้วก็เปิดฝาออกมา ข้อดีของเครื่องปั่นระบบสุญญากาศ มีฟองที่เราเห็นชัดๆอยู่แค่สองจุดเองนะครับ ฟองจะน้อยมากเลยนะครับ นี่คือการปั่นแบบธรรมดานะครับ เห็นว่าฟองเนี่ยยังอยู่เยอะมากเลยนะครับ เป็นการปั่นอกไก่เหมือนกันนะครับ ต้องลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ไม่บอกไม่รู้นะครับว่าเป็นอกไก่ปั่นนะครับ ไม่มีกลิ่นอกไก่ปั่นเลยนะครับ ลองไปทำทานดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ